คนเดียวเลยครับผม ไล่คนเดียวเลยเหรอ
ไล่สองคนเนี่ยครับ
ที่ลุ้มป้าเต็มหมด
ระวังเลย
โอ้ยแบบไหนพร้อม โอ้โหไหวว่ะ
เอาขึ้นเอาลุงใจขึ้นลุกขึ้นไปกันเลย
อากาศนักหน่อยลุงใจอ่ะ เนี่ยต้นลุ้มหนัก เป็นพอเป็นพอ ได้ได้ได้มาแล้วมาแล้ว ไป พร้อม ไป
ครับพอดีตะกี้ได้รับแจ้งนะครับว่าไอ้มีผึ้งนะครับไอ้ออกมาที่ไอ้ประชาชนนะครับที่มาถนนคนเดินนะครับ แล้วก็พอดีผมงานเทศกิจนะครับกับไอ้ชุดนะครับเนาะกำลังไอ้วอซีอยู่ที่โรงพักเนี่ยครับ แล้วก็พอดีเปิ่นก็เอิ้นมาเอิ้นมาคือไปช่วยคนที่เปิ่นกำลังโดนผึ้งจี้นะครับเนาะพอไปถึงอ่ะ ไปถึงก็ไปเจอเปิ่นไอ้โดนผึ้งรุมอยู่ที่ไอ้ริมโขงนะครับข้างน้ำ ก็เลยลงไปช่วยกันให้ความช่วยเหลือนะครับก็เอาผ้ายางไปคลุมนะครับแล้วก็ ปาเปิ่นอ่ะขึ้นมาทางบนแล้วก็ห้องรถกู้ชีพเนี่ยครับมาครับตัวไปส่งต่อที่โรงโรงพยาบาลนะครับเนาะ